นายโรเบิร์ต คิโยซากิ ที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกรวยชื่อเสียงก้องโลกเนี่ยครับเร็วๆนี้ถูกฟ้องล้มละลายครับเป็นหนี้เป็นสินคนนับหมื่นๆล้าน อย่างนี้นี่น่าฉงนสำหรับนายคนนี้เหลือเกินนะครับ มีผู้รวบรวมไว้นะครับว่าสิ่งที่เขาสอนเนี่ยไม่ถูกต้องยังไง เช่นเขาสอนในสิ่งที่กฎหมายไม่ได้อนุญาตให้ทำได้นะครับ หรือสอนในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนะครับ หรือสิ่งที่เขาสอนนั้นเนี่ยครับไปปฏิบัติจริงแล้วไม่ได้อย่างที่คิดอย่างที่เขาสอน หรือ ฉ้อฉลนะครับเช่น ให้คนไปลงเรียนคอร์สต่างๆเนี่ยครับเสร็จแล้วก็พาไปลงทุนธุรกิจต่างๆจนกระทั่งเจ๊งแล้วนี่แหละนะ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยครับคำแนะนำต่างๆเขานี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเช่นไปขยายวงเงินบัตรเครดิต อย่างนี้เป็นการให้คนเราใช้จ่ายเกินตัวหรือเปล่า ที่สำคัญบริหารบริษัทตัวเองจนเจ๊งครับ แล้วก็ถูกฟ้องร้องในที่สุด นายโรเบิร์ตคนนี้เนี่ยครับไม่ได้รวยจากการทำมาหากินเฉกเช่นเศรษฐีที่ควรจะเป็นนะครับ เขารวยจากการขายคอร์สครับแล้วก็เกาะคนมาเรียนเพื่อที่ทำให้ตัวเองร่ำรวยอาจจะเป็นการหลอกลวงฉ้อฉลอีกต่างหากนะครับ คนอย่างนี้จะเชื่อถือได้หรือครับ อย่าไปฟังตามกระแสแล้วก็เชื่อง่ายๆนะครับไม่นั้นเราจะกลายเป็นเพียงไดโนเสาร์หนุ่มสาวครับ